สวัสดีครับ มาพบกับหมากกองโจรนะครับ เล่นกันเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ เป็นโจรครับ ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเล่นโจรก็โจรเลยนะครับ ไปครับ โอ้คู่ต่อสู้เสียบสูงก็เป็นโจรอาจารย์สืบไปเลยครับ ขึ้นไปอยู่จุดยุทธศาสตร์ครับ ต่อเลยครับ โอ้จังหวะนี้สวยงามเลยครับลูกนี้ กินอีกครับ ได้เปรียบหนึ่งลูกครับ โอ้จังหวะนี้ มันได้จังหวะพอดีครับ ลูกนี้ก็สวยๆไปครับ เรียบร้อยนะครับ คงไม่น่าจะมีอะไรพลิกแพลงแล้วนะครับ ดูจากรูปทรงก็หากินได้สบายๆครับหนึ่งลูกนะครับอ่ะโอเค จบกันไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับหมากกองโจรนะครับ รอบนี้เราเปิดหลังนะครับ ไปกันเลย เดินครับเป็นกองโจรครับ เตรียมตัวเป็นโจรครับ มุมนี้ที่จองนะเป็นโจรก็ต้องจองตรงนั้นเลยก่อนนะครับอุดไว้ครับ คู่ต่อสู้ขึ้นแบบนี้ตัดสินใจเลยครับแม่คู่ต่อสู้ปล่อยให้เรากินนะครับอ๋อกินสองเราไม่เข้าฮอตนะครับ ตอนนี้เราไม่เข้าฮอตก่อนนะครับ ตั้งฐานไว้มาทางไหนก็เนี่ย ถ้าฮอตออกยังไงเราก็ฆ่าได้นะครับ เนี่ยไปคู่ต่อสู้ออกแบบนี้เราเข้าก่อนนะไม่งั้นเขากินนะมา <laughs> แต้มสวยๆเลยนะครับ กด3เรียบร้อย โรงเรียนโจรเสร็จโจรครับ งานนี้ก็คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ ขอบคุณครับ